ช่วง Happy Rewards สุข Reward
คุณผู้ชมคะ Happy Season ในช่วงเวลานี้เอมม่าจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทานอาหารอิตาเลียนอร่อยๆ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มที่เป็น signature ของร้าน Flora de Cafe ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงเวลานี้นะคะเอมม่าจะพามาร่วมพูดคุยนะคะกับทางคุณณภัทราแซ่จังเจ้าของร้านและก็เป็นตัวแทนของกรรมการผู้จัดการบริษัท Flora de Cafe ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณแพทนะคะ
ค่ะ
ค่ะที่มาที่ไปของการตกแต่งร้านนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ค่ะ ที่มาที่ไปของที่ร้านเนี่ย อันที่จริงแล้ว ทางบริษัทของเราเนี่ยเป็นผู้ผลิตนะคะดอกไม้ประดิษฐ์ แล้วก็ส่วนหนึ่งนำเข้า แล้วก็จัดจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะคะ ก็มีลูกค้าหลายๆกลุ่มที่เขานำสินค้าของเราเนี่ยดอกไม้เนี่ยไปตกแต่งร้านกาแฟ ร้านอาหาร แล้วก็โรงแรมงานแต่งงานต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออยังไง ลูกค้าเอาไปใช้แล้วก็สวยงาม แล้วทำไมเราจะไม่ทำอะไรให้มันคู่กับดอกไม้ของเราเพิ่มอีกสักนิดนึง ก็เลยมาเกิดตรงที่ว่า เปิดร้านกาแฟแล้วก็มีการเพิ่มอาหารพวกนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเปิดให้กับลูกนะคะ เปิดให้กับลูก แต่ตอนนี้ลูกก็ยังเรียนไม่จบก็เลยมาเป็นตัวแทน
ค่ะ
กรรมการไปก่อนนะคะ
นะคะคอนเซปต์ของการตกแต่งร้าน
ค่ะ
มีคอนเซปต์ยังไงคะ
คอนเซปต์ก็จะเป็นดอกกุหลาบหรือว่าดอกไม้สวยๆค่ะ พอดีถ้าลูกค้าเข้ามาทานอาหารหรือเข้ามาพักผ่อนในร้าน Flora de Cafe นะคะ เข้ามาถึงปุ๊บก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยอบอุ่นน่ารักอะไรแบบว่าที่มันเย็นตาแบบเข้ามาแล้วมีความสดชื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้โฮรู้สึกอย่างนั้นได้ทันทีเลยนะคะพอเข้ามารู้สึกแบบว่าโอ๊ยอยากจะแต่งชุดเจ้าหญิงอยู่ในสวนดอกไม้สวยๆมีความสุขตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะเมื่อกี้บอกว่ามีอาหารด้วย signature ของร้านมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ signature ตอนนี้ถ้าเป็นเครื่องดื่มก็จะเป็นโรสลี่ค่ะ
ค่ะตัวนี้นะคะ
อ่า หวานๆเหมาะกับผู้หญิงหวานๆเลยค่ะ
อื ม โอ้โฮเข้ากับชุดมากเลยค่ะเนี่ย <chuckles>
โรสลี่ใช่สวย น่าทานด้วยค่ะแล้วก็อาหารก็จะมีเมนูซุปนะคะแล้วก็มีเมนูไก่ทอดนะคะแล้วก็มีหมูนะคะแล้วก็มีตัวนี้ก็จะเป็นเบคอนพันขนมปังนะคะแล้วก็เบคอนพัน
ค่ะ
ข้างในจะเป็นผักเอยขนมปังรวมนะคะอันนี้ก็เป็นเมนูเนื้ออันนี้ก็ซี่โครงนะคะแล้วก็เมนูข้าวผัด
ค่ะ
ปลาแซลมอนต่างๆเนี่ยค่ะยังมีมากกว่านี้อีกค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่า เป็นอาหารอิตาเลียนหมดเลยด้วย
ใช่ค่ะเป็นอาหารอิตาเลียนแท้เลยค่ะ
ทำไม ได้เชฟผู้มากประสบการณ์ที่มีประสบการณ์เป็นเชฟจากหลากหลายประเทศมาด้วย
ใช่ค่ะเชฟของที่ร้านเนี่ยจะ ไปมา8ประเทศ
ค่ะเอ๊ะเมื่อกี้บอกว่านะคะมีโรงงาน
ค่ะ
นะคะในการผลิตดอกไม้ประดิษฐ์แล้วก็นำเข้าบางส่วนด้วยอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วอะของเราจะมีอยู่4สาขานะคะ
ค่ะ
ร้านของเราจะมีอยู่4สาขาก็จะเป็นที่ว่าสาขาแรกเลยที่ตั้งขึ้นมาคือตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะชื่อร้านอาลีซาลามิแอนด์ฟลาเวอร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สาขาที่2ก็จะเป็นสาขาใหญ่เลยเป็นสำนักงานใหญ่ที่ สำนักงานใหญ่อยู่ที่นิมิตใหม่ซอย51นะคะชื่อบริษัท Sister Flower นะคะแล้วก็สาขาที่3ก็จะเป็นสาขา Flora de Cafe ตรงนี้นะคะ สาขาที่4ก็จะอยู่จตุจักรพลาซ่าชื่อ Sister Plaza ค่ะ
อื้อฮือนะคะเห็นบอกว่าบริษัทในเครือ Sister Flower เนี่ยเปิดรับตัวแทนจำหน่ายในการสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บริษัทในเครือที่เป็น บริษัทแม่เลยนะคะก็คือบริษัท
ค่ะ
Sister Flower นะคะ อยู่ตั้งอยู่ที่ถนนนิมิตใหม่ซอย51ค่ะทางบริษัทก็เปิดโอกาสให้หลายๆท่านที่สนใจนะคะเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายของทางบริษัทได้ค่ะก็จะมีการที่ว่าลูกค้าไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า
ค่ะ
นะคะก็คือว่า
ออเดอร์มาเราจะส่งให้
ทำ ใช่ออเดอร์มาแล้วทางบริษัทเป็นผู้จัดส่งให้ทั้งหมดค่ะหรือว่าจะเป็นลูกค้าที่
ค่ะ
มีหน้าร้านอยู่แล้วอยากจะให้ทางบริษัท Sister Flower เนี่ยเป็นผู้ป้อนสินค้าให้อีกทางหนึ่งก็ยินดีค่ะ
ค่ะ อาหารน่าทานขนาดนี้เครื่องดื่มก็น่าทานขนาดนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการของ Flora de Cafe ได้ที่ไหนแล้วก็เปิดปิดเวลาเท่าไหร่คะ
ค่ะ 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 ค่ะFlora de Cafe ตอนนี้ของเราจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะทุกๆวันจันทร์เลยจะเป็นวันหยุดนะคะแล้วก็ของเราเนี่ยตำแหน่งจะอยู่ที่ถนนรามอินทราซอย14อยู่กลางๆซอยติดกับเซเว่นเลยค่ะเปิดตั้งแต่9โมงยัง1ทุ่มนะคะเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นโควิดก็เลยต้องปิดไวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่แพทมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทาง
ค่ะ ค่ะ
Happy Season ของเราขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ